เราสองคนอดีตรับราชการทั้งคู่ เราเข้ามาทำธุรกิจหมอเส็งเพราะต้องการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว เราโชคดีที่เข้ามาที่นี่แล้วมาเจอโค้ชที่ดี แนะนำการทำธุรกิจที่ถูกต้อง เราตั้งหน้าทำธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นทำเป็นทีม สุดท้ายเราก็สามารถประสบความสำเร็จ สามารถมีบ้านเดี่ยว มีศูนย์ธุรกิจหมอเส็ง มีรถยนต์2 คัน และรายได้ต่อเดือนของเราไม่น้อยกว่าเดือนละ 500,000 บาท เราสองคนสามารถทำได้ ท่านทั้งหลายก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
สู้สู้พวกเราจะเป็นกำลังใจให้
อดีตนะครับผมเคยทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับแต่ตอนปี 40 นะครับเกิดวิกฤตฟองสบู่แตกนะครับตัวผมเองและก็ภรรยานะครับเจ๊งนะครับติดหนี้มาล้านกว่าบาทนะครับโชคดีได้มีโอกาสเข้ามาเจอธุรกิจคุณหมอเส็งนะครับซึ่งเป็นธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจใหม่สำหรับเราทั้งสองคนนะครับเราไม่เคยทำนะครับเรามาทำคุณหมอเส็งเราได้ประสบความสำเร็จสูงสุดนะครับขึ้นสู่ตำแหน่งฉัตรเพชรมีความยินดีและภาคภูมิใจมากตัวผมเองทำตลาดที่ภาคอีสานและก็ประเทศลาวปัจจุบันนะครับผมซื้อบ้านที่จังหวัดอุดรนะครับมูลค่า4ล้านบาทและก็ที่กรุงเทพอีก5ล้านบาทมีรถยนต์ส่วนตัว2คันมีรายได้กับธุรกิจหมอเส็งไม่ต่ำกว่าเดือนละ 800,000 บาทพวกเราทำได้ผมเชื่อว่าพี่น้องสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้นะครับทำได้ทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยฝากอนาคตไว้กับคุณหมอเส็งได้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดของบริษัท คือตำแหน่งฉัตรเพชรกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ผมมีความมุ่งมั่น ขยัน อดทนทำงานอย่างต่อเนื่อง สร้างทีม พัฒนาทีม พัฒนาองค์กร ที่สำคัญผมมีความจริงใจต่อทีมงาน และความซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่ผมทำ
อยากจะฝากแนวคิดกับคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าสู่ธุรกิจหมอเส็งว่า ท่านจะสำเร็จได้ท่านต้องมีความอดทนที่สูง และก็มีความมุ่งมั่นทำงานอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าความสำเร็จจะต้องมีการรอคอยกว่าจะมาถึงได้ ที่สำคัญเมื่อเจอปัญหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามา ในระบบของการทำงานในธุรกิจ ท่านจะต้องเปลี่ยนแนวคิดให้เป็นความคิดที่บวก เพื่อจะเดินสู่ความสำเร็จให้ได้ ดิฉันอยากจะขอบคุณ คุณหมอเส็ง คุณเล็กผอ.นกผอ.หนุ่ม upline ที่แสนดี แล้วทีมงานเพชรสุวรรณภูมิที่ทรงคุณภาพของดิฉันทั้งซ้ายและขวาขอบคุณค่ะ
จากอดีตชายยากจนคนขับรถป่วยหมอนกดทับกระดูกทุกหนักหนาจากบ้านเกิดเมืองอุบลคนชาวนาด้อยวาสนาพาเมียจนทนทุกทวีโอกาสดีมีคนดลมาให้ขอขอบใจคุณพูนทรัพย์สุภาษีเปิดโอกาสให้ร่ำรวยด้วยยาดีเป็นเศรษฐีที่หมอเส็งเจ๋งจริงๆพ่อครับแม่ครับลูกเป็นฉัตรเพชรที่หมอเส็งแล้วครับ ขอบคุณคุณหมอคุณเล็กผอ.นกและทีมงานทุกท่าน ลมหายใจยังคงอยู่พกคำว่าสู้อยู่กับใจเอามันออกมาใช้ยามที่ใจเราอ่อนแอสู้สู้สุดฤทธิ์สู้สุดใจแล้วเป็นฉัตรเพชรที่หมอเส็งสวัสดีครับ
อดีตเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำชุมชนครับ ชีวิตบ่ประสบความสำเร็จมื้อนี้ได้หันเหนะครับ มาร่วมงานกับคุณหมอเส็งครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครอบครัวของผมดีขึ้น จากที่บ่มีรายได้ก็มีรายได้ครับ จากทุกข์ยากนะครับ ก็ประสบความสำเร็จมีรายได้ในธุรกิจเป็นหลักแสน มื้อนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ประสบความสำเร็จสูงสุดของบริษัทครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณหมอเส็งคุณเล็กเป็นอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณผู้บริหารผอ.บริษัทฉายแก้ว แสดงความยินดีกับทีมงานนะครับ ที่ได้รับคุณวุฒิพร้อมกันทุกท่าน ธุรกิจหมอเส็งให้สุขภาพให้ความมั่นคงกับชีวิตครับ ขอกราบขอบคุณครับ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ อันที่จริงแล้วมันก็คือภาพสะท้อนของการที่เราได้พยายามเอาชนะตัวเองในทุกๆขั้นตอนของการทำงาน ในทุกๆย่างก้าวของการเดินทางตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าทุกๆความสำเร็จในชีวิตเป็นเรื่องที่เราต้องจ่าย วันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมที่จะจ่ายมันเท่าไหร่ ถ้าเราพร้อมที่จะจ่ายทั้งชีวิต เราพร้อมที่จะทุ่มเททั้งชีวิต สุดท้ายเราก็จะได้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จเป็นรางวัลตอบแทน ผมมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีความสามารถไม่แพ้กัน มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะสร้างความสำเร็จใดๆก็ได้ ขอเพียงแค่เรามีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง ขอขอบคุณท่านประธาน คุณหมอเส็ง คุณเล็ก ที่ได้สร้างแสงสุริยฉัตร 2002 ขึ้นมา ขอบคุณที่สมุดพี่รุจีที่ทำให้ผมได้มีโอกาสสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นที่นี่ ขอบคุณครับ